หากคุณคิดว่าทำได้ คุณคิดถูกแล้ว หากคุณคิดว่าทำไม่ได้ คุณก็ถูกอีกเช่นกัน ลองมองรอบตัวคุณดูสิ คุณเห็นอะไรบ้าง สิ่งที่อยู่รอบตัว บรรยากาศ ผู้คนรอบกาย เคยคิดถึงสถานการณ์ต่างๆในชีวิตของคุณบ้างหรือเปล่า ทั้งเรื่องงาน สุขภาพ เพื่อน และสังคมที่คุณอยู่ คุณมีความสุขกับสิ่งที่เห็น และสิ่งที่เป็นหรือเปล่า ทีนี้ลองกลับมามองที่ตัวคุณบ้าง คุณรู้สึกอย่างไรในตอนนี้ คุณพึงพอใจกับชีวิตไหม มีอะไรที่คุณอยากได้ อยากให้ดีกว่านี้หรือเปล่า คุณมั่นใจหรือว่าคุณมีความสุขและประสบความสำเร็จได้ อะไรคือสิ่งที่คุณขาดสำหรับชีวิตที่มีความสุขและประสบความสำเร็จ ทำไมบางคนได้ทุกสิ่งที่เขาต้องการ ขณะที่บางคนไม่เคยได้สิ่งที่ต้องการเลย คนส่วนใหญ่มักอธิบายไม่ได้ว่าทำไมเขาต้องเจอเรื่องแบบนี้ บางคนโทษดวงและคิดว่าตัวเองไม่มีโอกาส ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับชีวิตคุณมาจากการกระทำของคุณเองทั้งนั้น ไม่ว่าคุณจะจงใจหรือไม่ก็ตาม ไม่เกี่ยวกับดวงหรือสถานการณ์อะไรหรอก อยากปรับปรุงเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง อยากมีความสุขในชีวิตมากขึ้น อยากร่ำรวยขึ้น แต่สิ่งที่เขาเหล่านั้นทำมีแต่การเฝ้ารอปาฏิหาริย์ หวังจะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งบ้างละ หวังจะได้แต่งงานกับคนรวยบ้างละ หรือไม่ก็ขอให้โชคชะตาดลบันดาลให้รวยขึ้น มาแบบไม่มีเหตุผล เขาเหล่านั้นเฝ้าแต่รอ อิทธิพลจากภายนอกให้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ และเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีขึ้น แบบพลิกฝ่ามือ คนเหล่านี้มักเชื่อในพรหมลิขิต โดยที่ไม่ฉุกคิดเลยว่าตัวเขาเองสามารถควบคุมความเป็นไปได้ในทุกจังหวะของชีวิต คนเหล่านี้มักทำฝันลมๆแล้งๆและทำอะไรเดิมๆอยู่ทุกวัน แล้วรอว่าเมื่อไหร่ปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับชีวิตพวกเขาเสียที แต่ถ้าคนเหล่านี้ได้ฉุกคิดนั่งลงและถามตัวเองว่าเขาต้องการอะไรในชีวิตกันแน่ พร้อมกับเขียนเป้าหมายของพวกเขาลงไปให้ชัดเจน จับต้องได้และเริ่มทำสิ่งที่ทำให้ชีวิตบรรลุเป้าหมายนั้น เชื่อไหมคะว่าในที่สุดแล้วพวกเขาจะสร้างปาฏิหาริย์ให้กับชีวิตได้ดีด้วย มือของเขาเอง อย่ามัวแต่นั่งเฉยๆ อย่าเอาแต่รอคอย และฝันว่าสิ่งมหัศจรรย์จะเกิดขึ้น การเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อคุณเริ่มลงมือทำ แล้วการเปลี่ยนแปลงที่คุณคาดหวังจะเกิดขึ้น ชีวิตเป็นของคุณ คุณเลือกได้ว่าอยากให้อะไรกับเกิดขึ้นกับชีวิต เรากำหนดชีวิตของเราเองได้ทุกเสี้ยววินาที ผ่านความคิด ความเชื่อ และความมุ่งมั่น ความคาดหวังของเรานั่นเอง จิตใจของเรามีพลังมหาศาลเลยนะคะ พลังของจิตที่แข็งแกร่งนั้นจะช่วยให้คุณได้ในสิ่งที่คุณต้องการ เรื่องที่น่ายินดีก็คือคุณสามารถฝึกจิตของตัวเองเพื่อดลบันดาลเฉพาะสิ่งที่คุณต้องการ และหลีกเลี่ยงสิ่งที่ไม่ต้องการได้ และเรื่องที่น่ายินดีกว่านั้นก็คือ คุณเรียนรู้วิธีการจัดการกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ให้มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น และบรรเทาความสูญเสียได้ ความสุขของชีวิตคุณขึ้นอยู่กับตัวคุณเอง เพียงแค่ฝึกฝนอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ คุณก็ไม่จำเป็นต้องหวังลมๆแล้งๆ ว่าจะมีความสุขจากการถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอีกต่อไป มาเริ่มต้นทำสิ่งเล็กๆ ที่เปลี่ยนไปจากเดิมอย่างสม่ำเสมอ แล้วในที่สุดผลลัพธ์ที่ยั่งยืนจะปรากฏแก่คุณ สิ่งที่คุณจะนำไปสู่ความสำเร็จอันน่าทึ่งก็คือ การสร้างอุปนิสัยใหม่ที่มุ่งสู่เป้าหมายและพยายามที่จะเข้าใกล้เป้าหมายอยู่เสมอ ทุกอย่างเป็นไปได้นะคะ ด้วยตัวคุณเอง